โอเคอยู่
โอ้ มันเปิดสองแล้วครับ
เปิดสองอยู่ครับ เปิดสองอยู่ ถือว่าผ่าน
โอ้ ถือว่าสอง หมากเบ็ดก็คมอยู่เลยครับ
คมอยู่ครับ คมอยู่
แต่ว่าใส่หมากเบ็ดน้อยครับ ผมว่าละ เอาขาดสิหมาน
เอาขาดสิหมานครับผม ประมาณ 2 โลอยู่ครับ
โอ้ย แต่ว่า
2 โล
โอ้ แล้วครับ ตะเว็นก็ได้ประมาณ 4 โมงแลง ยังมีโอกาสอยู่ครับ โอ้ย กาดของผมก่อน โอ้ย ของผมอยู่ปุ๊บ บ่กาด
โอ้ย เนาะครับผม
โอ้ คือดีครับ คือดีซะ เอาเดือดนะครับเนาะ
นะครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด ไม้ก็ถือว่าผ่านครับ มีตัว
ไม้มีตัวครับผม ผ่านดู ฝุ่นหน่อไม้ครับ ปูน
ยาวขึ้นไปพุ่นนะครับ
แม่น
แม่นครับผม
โอ้ คือดีซะ ลึกแล้วเหยื่อนี่ โอ้ ของค่ายนี่มันมีธรรมดานะครับผม ค่ายพยัคฆ์นี่เอาแน่ครับ
อันนี้สร้างเองครับผม
ครับผม ค่ายพยัคฆ์สร้างเอง เพิ่นว่าเกือบมันเอาอีกเด้อครับพุ่น
ถือว่าสุดยอดอยู่
เกือบมันเอาอีกแล้ว ปุ๊บ ของหันนี่ อุ้ยแม่ โอ้ ครับผม
เออ ครับ สุดยอด สุดยอด
โอ้ย สุดยอด เกือบ เกือบ เกือบได้เห็นจังๆ เลยเนาะครับเนาะ
เกือบได้เห็นตัวว่าเป็นปลายังนะครับเนาะ
เกือบได้เห็นจังๆ เลย โอ้ เป็นลูกลีซะ เอาเลยเลี้ยวมา เอาเลี้ยวมา เห็นแต่ปีงักปีไงอยู่เห็นเนาะ
โอ้ ครับผม
คือว่าอยู่แล้ว อยู่แล้ว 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 อยู่ ห้วย มันก็บ่เปิดกล้องแล้วก็แล่นซะก่อนแล้วนะครับ แล่นซะก่อนแล้วยังเปิดกล้องไง
โอ้ยเนาะ
ก็จะว่าค่ายพยัคฆ์เห็นตัวนี่ เห็นตัวเลยเปิดกล้องเสร็จนะครับ ครับ พอจะตัวอยู่ครับนั่น นั่น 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 อู้ นะครับนั่น
ครับ ครับ
นะครับ นั่น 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 ตัวนี้ละ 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 มันสวบไปแล้วพุ่น มันสวบอย่างน้อยวะนี่
สวบอยู่หั่นแหละครับ
ครับผม เดี๋ยวมาดูผม เดี๋ยวติดตามต่อไป